สวัสดีครับ พบกับเอ็ม สายบุญนะครับ วันนี้ครับมาแนะนำวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะ เนื้อนวโลหะครับ กับรุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์ 58 ครับ โอ้โห รุ่นนี้เนี่ย หน้าหลังนี่เป็นรูป โอ้โห หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทิมเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านหน้าก็เป็นหลวงปู่ทวดนะ รุ่นนี้พิธีดีนะครับ พิธีใหญ่น่าบูชาและราคาเนี่ย โอ้โห เหมาะสมบูชาอย่างยิ่งเลยนะครับ มีไว้นี่คลาดแคล้วปลอดภัยแน่นอนนะครับ จำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ ผมให้ดูจำนวนการจัดสร้างก่อนครับ ใครสนใจบูชากับผมเนี่ย โอ้โห รีบเลยนะ มีจำนวนจำกัดแค่ 5 องค์เท่านั้นนะครับ จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ 49,999 องค์นะ ตอนนั้นนะครับ นี่ดูครับ โอ้โห นี่ โอ้โห ตอนนั้นเนื้อเงินเนี่ย โอ้โห เนื้อเงินก็จัดสร้าง 49,909 องค์นะครับ เนื้อเงินก็ราคาจอง 300 นะ นวะนี่ 120 เอง โอ้โห สมัยนั้นนะ อัลปาก้านี่ 60 บาท โอ้โห ทองแดง 49 บาท โอ้โห มันก็ใครไปที่วัดก็ได้บูชารุ่นนี้ ในพิธีเดียวกันก็จะมีทั้งเหรียญเสมาด้วย เหรียญเสมาพุทธซ้อนด้วยนะครับ นี่ โอ้โห นวะนี่ฮะ 900 เลยนะ ถ้าเป็นเสมาพุทธซ้อนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงนะ ใครสนใจบูชาก็รีบเลย